สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ในเต็นท์นะครับ สภาพผม เนี่ยเต็นท์เล็กๆดูนะครับโอ้ ฝนก็สาด นะครับเต็นท์ข้างๆให้ดูนะครับ เมื่อคืนไม่ยินเสียงมันละเมอนะ เดี๋ยวผมพาดูข้างนอกนะครับ ผมพามาดูบรรยากาศข้างนอกครับดูสภาพเต็นท์ผมนะครับ ราคา 5,000 ดูครับ โอ้ย ผมว่าผมให้แค่1,000 เดียวพอแล้วเนี่ย แต่มันเบานะครับ ยี่ห้อดัง ซื้อที่ของยี่ห้อดังนะครับ ยังนอนข้าง น้องเจนะครับ อันนี้เต็นท์ของคุณก้อง ไม่ได้ยินสภาพคุณก้องนี่คุณ พี่โผล นะครับ น้องกวาง เต็นท์แดงแล้วน้องบี อากาศดีมากนะครับ ลมเย็นสบายดูสิครับ วันนี้ผมไม่ใส่เสื้อกันหนาวนะ จะลองเดินดู สัมผัสบรรยากาศ ให้ดูสภาพหน้าผม โอ้ หน้าไม่ล้างหน้าไม่อาบ ดูสภาพ ดูเลือดของใครบางคนอยู่ในนี้ ครับเกิดจากการที่ทากดูดนะครับ มาดู เดี๋ยวไปหาดีมก่อน ดีมเป็นคนเดียวนะที่ไม่ได้ เอาเต็นท์กลางใน ศาลานะครับ รู้สภาพดีมอยู่เป็นยังไงบ้าง เต็นท์เขียวครับ K2 นะครับ รีวิวเต็นท์ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับดีม ตื่นยังครับ ดีม
ครับ
ตื่นยัง เป็นไงบ้าง
หลับครับ
โอ้หลับสบาย
ที่นี่ไปไหนครับเนี่ย
มาถ่ายดีมนี่แหละมาถ่ายดูบรรยากาศ รอบๆน้ำรั่วไหมครับน้ำรั่วไหม
ไม่รั่วครับ
โอเคโอเคโอ้แสดงเต็นท์ยี่ห้อนี้ดี ใช้ได้เลย
พี่ยังเก็บของยังครับ
ยังกำลังว่าจะคุยกันอยู่ว่าจะเก็บของ มีทากมาดีไหมก็จะดูขาของด้วยตัวเองด้วยมีทากไหม เดินต่อเดินต่อ เดินต่อมาดูพามาดู บรรยากาศ ตอนเช้า เมื่อคืนมีคน ไปดูผาหมากดูกับผาหล่มสักผมไปถึงแค่ผาหมากดู ฝนตกครับพี่น้อง เนี่ยสภาพ ถ่ายรูปกลางสายฝน แต่หลายคนก็เดินจากผาหมากดูก ไปผาหล่มสัก สภาพตอนนี้ ขาแข็ง ใช่ไหมขาแข็งไหม ใครขาแข็งมั่ง ไม่ตอบนะครับ กวาง เอ้ากวางหายไปไหน กวางไม่ตื่นนะ อะไรนะ เอายังไม่ตื่นเหรอ โอ้ <laughs> ไปปลุกดีมแล้ว เต็นท์พี่โพน โอ้ K2 Summit การ เต็นท์เดียวใช่ไหมครับ เต็นท์ K2 ดีไหมเดี๋ยวผมไปซื้อมาบ้าง work มากเลย
ถูกกว่าของพี่อีก
<laughs> work เลยอ่ะ <laughs> เต็นท์ ดูสภาพ คุณคิดว่าตรงนี้เป็นทากไหมครับโอ้ยมันดำมืดสนิทเลยนี่ ใช่ไหม รองเท้า <laughs> รองเท้าไอ้เต็มไปด้วยอุดมไปด้วยทาก
แล้วใครคะ
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
ต้องรู้เหรอ
ไม่รองเท้าไอ้เจ ทากมาจากรองเท้า แสงไม่มีมาแสงมาหน่อยดิ อุ้ย
เอาดีๆเลย
ดีครับ เอาผมไม่ใช่ช่วยแล้วครับโอ้ยป๊าดตัวใหญ่มากครับพี่น้อง อุ้ย ยังกับงูเลย ตัวใหญ่ประมาณ 10-20 เต่า เราไม่แน่ใจว่าเราจะได้ออกจากภูกระดึง ตอนกี่โมง ดูสิครับสภาพอากาศ แล้วก็มีทากอยู่ใน รองเท้าน้องเจ เดี๋ยวไปอาบน้ำแปรงฟันเดี๋ยว พา ท่านผู้ชมไปสัมผัสอากาศหนาว ด้วยกันนะครับหมอก เช้านี้หมอกปิดสนิทเลย นะครับ เดี๋ยวพาเดินเล่น ชมบริเวณโดยรอบ ลมพัดโอ้ยผมไม่ได้ใส่เสื้อนะแต่ก็หนาวนะ ดูครับ ไม่ใส่เสื้อ ลองเดิน แต่อากาศมันเย็น แต่มันก็อยู่ได้ เหมือนเป็นละอองฝนไปด้วย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย เต็นท์นี้ฝนรั่วไหมครับไม่รั่วใช่ไหมครับ โอ้ยดูนู้น <laughs> อยากรู้ พามาดูเรื่อยๆ คนเริ่มกลับก็มีนะเขามาฝากของแล้ว มาดูนะครับ เต็นท์น้องบีมีทาก
เอามันหายไปไหนล่ะมันหนีมันลงมา
เต็มหลังเต็นท์เนี่ย เอา ลงมาแล้วเอาตัวนี้ออกก่อนเด้อจะเอาตัวไหนออกก่อน
ตัวนั้นมันมาแล้วมันจะเดินไปเต็นท์ใครน่ะ
เนี่ยโอ้ย ตัวอ้วนมากเลยมันกินเลือดชั่วๆของใครมา <laughs> เลือดพี่ก้องอ่ะ เลือดชั่วพี่ก้องไม่ใช่ เต็มไปหมดเลย อุ้ยกระดึบกระดึบมันไม่ยอมเกาะเนี่ยเฮ้ยเกาะแล้วเกาะแล้วเฮ้ยเฮ้ยบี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  บีมาเบิ้ง บี
มารักอะไรเต็นท์
อุ้ยเอามันไม่ยอมไปจากเต็นท์นี้เลย เอามันลงมา เอามันลงมา ลงมาลงมาน้อง น้องน่ารักเฮ้ยตกลงมาแล้วบี
ตกลงไปรองเท้าเจหรือเปล่า
เอาตกมาแล้วเอาจัดการนะครับ น้องขอโทษด้วยนะสาธุเฮ้ย อันนั้นหายไปไหนวะอีกตัวหนึ่ง เนี่ย เต้นเนี่ยหายไปแล้วตัวปึกอย่างใหญ่ อ่ะบีขาแล้ว แต่ว่าเอาวางไว้ให้บีดูตอนอยู่ข้างหน้าได้ไหม <laughs> นี่ครับเอาไผ่ลนแล้ว ดูสภาพ อันนี้ เรากำลังเดินทางกลับจากภูกระดึงแล้วครับ บ๊ายบายภูกระดึง น้ำหนักตอนนี้ที่ผมแบกก็15 โลครับ เดินทางกลับเดี๋ยวรอหน่อยหยุดก่อนหยุดอย่าเพิ่งไป <laughs> เดี๋ยว นะครับดูครับผมจะลง YouTube สมาชิกทิ้งผม
ไปหนึ่ง
เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศตอนเดินกลับด้วย คุณก้องห้วยไร่ อุ้ยถ่ายเนี่ยเดี๋ยวสิถ่ายรางวัลหรอก <laughs> เสียดายดิ <laughs> เราก็มีเหมือนกัน ลูกหาบ เอาเพลงอะไรกวาง ฮะ
ฝากของด้วยได้ไหมคะไหนๆก็เป็นลูกหาบแล้ว
พูดดีๆนี่ เฮ้ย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  นี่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  มาแล้วมาแล้วเนอะไม่มีอะไร ไปไปไป <laughs>
กลับเร็วมากวันนี้ กลับมาแล้วเหรอคะ
กลับไปแล้วครับ อะไรกวาง อิหยัง รีบเหรอ อะไรนะ
พี่เหน่งบอกพี่เหน่งรีบไง
ไป ไปเลย
พี่เหน่งอะไรต้องรีบเพราะไอเจนไปแล้ว
ช่างมัน
เอา
<laughs>
พี่ไม่รีบแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็ไปพร้อมกวางก็ได้
ได้แต่ก็ไม่รีบนะ
ไม่รีบช่างมัน
คนขับเร็วเท่าที่ใจพี่เหน่งอยากไม่ได้นะ
<laughs> ถ่ายอยู่นะเนี่ย GoPro เดินตรงไปก็ไปทำอะไรนะ อะไรนะ อ๋อ สองเท่ามาเร็วๆแน่ <laughs> ให้ดูบรรยากาศ ข้างทางโอ้โห โครงการปลูกต้นสน ลมแรงอากาศดีมากๆ นี่คือระหว่างทางที่เรา กำลังเดินกลับนะครับ ก็มีหมอก มาเรื่อยๆ แล้วก็ลมเย็นสบาย ยิ้มครับยิ้มโบก <laughs> ลำธารน้ำไหล โอ้ดูครับหมอกเต็มไปหมด ทำไมหมอกเป็นสีขาว มีน้ำทานไหล ไหลเรื่อยๆ โอ้ครับโอ้โห หมอกครับหมอกเต็มไปหมดเลย หมอก โอ้ ถ่ายรูป <laughs> โอ้ สุดยอด ไอ้กล้องอยู่ไหนอะ กล้องถ่ายรูปให้หน่อยกล้อง มาสามคนยิ้ม โอเคโอ้โห เกือบแล้ว
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวง
ทางลงนะครับรีวิวทางลงโคตรชันเลย เราก็ต้องค่อยๆ ตะย้อยตะย้อยไป เรามีน้ำหนักประมาณ13กิโลแบกอยู่ข้างหลัง12กิโล13กิโลนะครับ ลองดูว่า
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
มันจะช่วยเราลงหรือเปล่า ชิคชิคชิคจับราว
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดถึงแพ้ลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่ วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดถึงแพ้ลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดถึงแพ้ลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่ขาดวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแทบ
ทางชันมาก
ดวงฤทัย
โคตรชันเลยครับ
แก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้อง
คนติด
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
นี่ลงบันได ลงบันไดโอ้ชันเหมือนกันนะ ใช่ใช่ เดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน ไอติมร้านนี้อร่อยมากนะครับ ไอติมร้านน้องเบน อร่อยครับ
ความสุข สุดท้ายอยู่ที่ตรงไหน บางก็ว่าอยู่ที่ใจ ไม่ใช่สิ่งของนอกกาย เขาขอที่จะทำตามความฝันที่เคยหวังเอาไว้ทำในสิ่งที่เขาพอใจ เท่านั้น ก็พอ ความสุข สุดท้ายอยู่ที่ตรงไหน บางก็ว่าอยู่ที่เงินทองเมื่อกองอยู่รอบกาย เขาหวังจะดูแลใครหนึ่งคน สักคนที่เขารักสละความฝันส่วนตัว โลกแห่งความจริง โลกที่โหดร้าย